กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการจะ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวเกษรเกิดหลำสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทและเจ้าหน้าที่ของสำนักงาน เข้าร่วมกิจกรรมของจังหวัดชัยนาทและดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานของสำนักงานดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่สำนักงานเข้าร่วมกับจังหวัดชัยนาทดังนี้ หนึ่ง ท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทและเจ้าหน้าที่ของสำนักงาน ร่วมพิธีวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดชัยนาทจัดขึ้น โดยมีนายสมบูรณ์ศิริเวช ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในพิธี ในช่วงเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ร่วมวางพวงมาลาถวายราชสักการะ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และกล่าวคำถวายราชสดุดี ถวายความเคารพต่อพระบรมรูปปั้น สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ อาคารวิมลคุณากร ศาลากลางจังหวัดชัยนาท ในช่วงเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยหนองโลง ตำบลกระบกเตี้ย อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท สอง ท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายสมบูรณ์ศิริเวช ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในการประชุม ในที่ประชุมเน้นย้ำมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยขอความร่วมมือจากประชาชนในการป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า ให้ปลอดภัยมากที่สุด ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา การเว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดและเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภารกิจของสำนักงานตามแผนปฏิบัติการในรอบสัปดาห์ดังนี้ ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ดำเนินการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้กิจกรรม ปรับปลูกปันวันแรงงานสร้างสุขปลุกพลังจิตอาสา โดยร่วมกันทำความสะอาดสถานที่ทำงานต้านภัยโควิด สิบเก้า ณ บริษัทมโนรมฟุตแวร์จำกัดพร้อมทั้งรณรงค์สร้างเจตคติที่ดีและสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติด และมีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมกิจกรรมณสถานประกอบกิจการโดยพร้อมเพรียงกัน จำนวน สิบหก แห่ง ลูกจ้าง สามพันเก้าร้อยหกสิบห้า คน สุดท้ายนี้ขอสรุปสถานการณ์ด้านการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของจังหวัดชัยนาท ข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดชัยนาท ณ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสมจำนวน สามสิบห้า ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจำนวน ยี่สิบ ราย รักษาหายกลับบ้านแล้วจำนวน สิบห้า ราย สสค.ชัยนาท คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ท่านสามารถรับฟังข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทได้ในสัปดาห์ต่อไป ขอบคุณค่ะ
ใน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลาย